Audio Jungle. Audio Jungle.
ต่อมานะคะเฟืองหนอนนะคะเป็นชุดเฟืองประกอบด้วยเฟืองหนอนที่มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะและเกลียวหนอนนะคะมีลักษณะเป็นแท่งทรงกระบอกนะคะเกลียวหลอดนะคะจะทำหน้าที่ส่งกำลังให้กับเฟืองหนอนนะคะ จากรูปด้านบนนะคะเป็นการใช้เฟืองหนอนนะคะช่วยในการขับตะข่ายวอลเลย์บอลนะคะให้ตึงนะคะเมื่อหมุนจับด้านจับที่ติดกับเกลียวหนอนนะคะจะเกิดการส่งกำลังจากเกลียวหนอนไปยังเฟืองหนอนนะคะทำให้เฟืองหนอนนะคะมีแรงในการดึงตะข่ายมากขึ้นนะคะตามความเร็วในการหมุนของเฟืองหนอนนะคะจะน้อยกว่านะคะเกลียวหนอนก็จะทำงานในลักษณะนี้ช่วยในการเปลี่ยนทิศการหมุนได้อีกด้วยนะคะนักเรียนดูรูปที่ 3.12 นะคะอันนี้เฟืองหนอนนะคะและตัวอย่างในการใช้นะคะเขาจะมีการใช้เฟืองหนอนนะคะเพื่อขึงตะข่ายของตะข่ายวอลเลย์บอลหรือ ตะข่ายของเทนนิสนะคะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ต่อมานะคะในหัวข้อที่2นะคะในการลดแรงและการเพิ่มความเร็วนะคะ ถ้าเป็นเฟืองตรงนะคะที่ใช้เฟืองขับมีจำนวนทั้งหมด50ซี่นะคะและเฟืองตามจำนวนฟันทั้งหมด10ซี่นะคะเมื่อเฟืองขับหมุนไป1รอบนะคะจะทำให้เฟืองหมุนตามไปถึง5รอบนะคะ ในลักษณะการใช้งานในลักษณะนี้นะคะเป็นการเพิ่มความเร็วในการหมุนนะคะให้มากขึ้นจะมีแรงในการหมุนน้อยลงนะคะดังตัวอย่างที่ 3.13 นะคะการทำงานของเฟืองตรงนะคะเพื่อลดแรงและเพื่อลดความเร็วนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าเฟืองขับนะคะมีทั้งหมด50ซี่นะคะแต่เฟืองตามมีทั้งหมด10ซี่นะคะฉะนั้น Input นะคะเมื่อเฟืองขับนะคะหมุนไป1รอบนะคะ Output ก็คือเฟือง ตามหมุนนะคะ5รอบนะคะแต่แรงหมุนนั้นจะน้อยลงนะคะเพราะว่ามันมีทั้งหมด10ซี่เห็นไหมคะ ต่อมานะคะหากปั่นจักรยานบนทางเรียบนะคะต้องการเพิ่มความเร็วนะคะผู้ขี่จักรยานนะคะจะต้องปรับก้านคันโยกนะคะไปที่ตัวเลขที่สูงขึ้นนะคะหรือที่เราเรียกว่าเกียร์สูงนะคะเพื่อให้กลไกเปลี่ยนการใช้จักรยานไปคล้องกับเฟืองขับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะและเฟืองตามตัวเล็กที่สุดนะคะเฟืองขับขนาดใหญ่นี้นะคะจะทำให้เฟืองตามที่มีขนาดเล็กกว่านะคะเพิ่มความเร็วในการหมุนรอบมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้สามารถปั่นจักรยานได้ด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะคะจากตัวอย่างที่ 3.14 นะคะเป็นการทำงานของเฟืองจักรยานเพื่อลดแรงนะคะและเพิ่มความเร็วนะคะ ต่อมานะคะ 3 นะคะ การเปลี่ยนแกนในการหมุนนะคะ เฟืองดอกจอกนะคะ มีลักษณะคล้ายกรวยนะคะ ฟันและเฟืองนะคะ ดอกจอกมีทั้งแนวตรงและแนวเฉียงนะคะ เฟืองดอกจอกทำหน้าที่ในการส่งกำลังเพื่อเปลี่ยนแกนหมุนของเพลานะคะ และจะทำให้เฟืองดอกจอก 2 ตัวนะคะ ประกบทำมุม 90 องศานะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การใช้เฟืองดอกจอกกับสว่านมือนะคะ เมื่อเราหมุนมือจับในสว่านในแนวนอนนะคะ จะทำให้ดอกสว่านนะคะ เคลื่อนที่โดยทำมุม 90 องศากับตัวด้ามจับนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ อันนี้รูปที่ 3.15 นะคะ ตัวอย่างกลไกในการใช้งานของเฟืองดอกจอกนะคะ ต่อมานะคะ กลไกในการใช้เฟืองของนาฬิกานะคะ หน้าที่ในการใช้งานของเฟืองที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นเพียงหนึ่งตัวหนึ่งนะคะเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่ใกล้ตัวสำหรับนักเรียนนะคะ มีสิ่งของเครื่องใช้อีกมากมายนะคะ ที่อาศัยการทำงานของเฟืองในลักษณะต่างๆนะคะ เช่นนาฬิกานะคะ มีกลไกของเฟืองนะคะ ที่ทำหน้าที่หมุน ของเข็มชั่วโมงและนาทีนะคะ พัดลมนะคะในใช้ระบบเฟืองเป็นการส่วนประกอบในการปรับทิศทางให้ใส่ของพัดลมนะคะ หรือ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือบนอิเล็กทรอนิกส์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อมานะคะ อุปกรณ์ตัวต่อมานะคะ อุปกรณ์ที่เราเรียกว่ารอกนะคะ รอกนี้นะคะมีลักษณะเป็นล้อนะคะ ที่มีร่องตรงกลางสำหรับการ คล้องเชือกนะคะ ส่วนใหญ่นิยมใช้รอกในการยกของที่มีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ สูง ขึ้นสูงที่สูงเพื่อช่วยผ่อนแรงและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้นะคะ รอกที่ใช้กันทั่วไปจะมี 2 ประเภทนะคะ ได้แก่รอกเดี่ยวและรอกพ่วงนะคะ จากรูปนะคะนักเรียนสังเกตนะคะ รูปนี้นะคะเราจะเรียกว่ารอกเดี่ยวนะคะ ก็คือมีตัวรอกตัวเดียวนะคะ ก็คือรอกที่ใช้สำหรับการทำงานตัวเดียวนั่นเองนะคะ ส่วนรอกพ่วงนะคะก็คือการนำรอกตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะคะ มาต่อกันนะคะ มีลักษณะเป็นพวงนะคะ เพื่อให้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบได้นะคะ หน้าที่การทำงานของรอกนะคะ เราสามารถแบ่งหน้าที่การทำงานของรอกเป็น 2 ลักษณะดังนี้นะคะ ก็คือ 1. การผ่อนแรงนะคะ เราจะใช้รอกนะคะพ่วงช่วยนะคะ ผ่อนแรงในการเคลื่อนย้ายวัสดุ ที่มีน้ำหนักมากนะคะ เช่น การเคลื่อนย้ายวัสดุก่อสร้างนะคะ การเคลื่อนย้ายสิ่งของในโรงงานนะคะ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการผ่อนแรงของ รอกพ่วงนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนรอกและลักษณะของรอกต่อกันมานะคะ ถ้าหากต้องการผ่อนแรงมากนะคะ จะต้องใช้รอกมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ ภายในคลังสินค้าของโรงงานนะคะ จะมีการใช้รอก ติดบน คานเพื่อเคลื่อนย้ายสิ่งของนะคะ จากรูปนะคะ 3.16 นะคะ การใช้รอกพ่วงนะคะ เพื่อผ่อนแรงในการ ในคลังสินค้านะคะ หรือรถเครนที่ใช้รอกพ่วงนะคะ ในการเคลื่อนย้ายวัสดุของก่อสร้างนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ 3.19 นะคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าการผ่อนแรงของรอกพ่วงนั้นนะคะ จากรูปซ้ายมือนะคะ หากใช้รอก2ตัวนะคะซ้ายมือนะคะ ต่อกันเป็นรอกพ่วงนะคะจะสามารถผ่อนแรงได้ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักวัตถุนะคะเช่นถ้าน้ำหนักวัตถุมีอยู่ทั้งหมด20 กิโลกรัมนะคะเราก็จะออกแรงดึงเท่ากับ10 กิโลกรัมนะคะในขณะเดียวกันนะคะรูปทางขวามือนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเราใช้รอกมากกว่านะคะก็คือเราใช้รอกต่อกัน4ตัวนะคะเป็นรอกพ่วงที่จะสามารถผ่อนแรงได้1ใน4ของส่วนของวัตถุนะคะฉะนั้นถ้าน้ำหนักมีทั้งหมด20 กิโลกรัมนะคะเราจะออกแรงดึงของทั้งหมดแค่5 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ในส่วนที่2นะคะในการอำนวยความสะดวกและการทำให้เกิดการเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆนะคะ 2.1 นะคะในการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะรอกทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะคะตามเส้นตรง ตั้งฉากกับพื้นนะคะและช่วยอำนวยความสะดวกในการยกสิ่งของขึ้นที่สูงนะคะเช่นการใช้รอกลำเลียงวัสดุก่อสร้างขึ้นที่สูงนะคะการชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาผ่านรอกนะคะตัวอย่างนะคะที่ 3.20 นะคะการใช้รอกนะคะเพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะคะนักเรียนสังเกตนะคะอันนี้ก็คือใช้รอกในการก่อสร้างนะคะอันนี้ก็คือการชักธงชาติขึ้นนะคะโดยผ่านรอกเช่นเดียวกันนะคะ 2.2 นะคะการเคลื่อนที่ในแนวราบนะคะรอกนะคะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรงขนานกับพื้นเช่นการเคลื่อนที่ของกระเช้าไฟฟ้านะคะสายพานลำเลียงกระเช้าเป็นต้นนะคะตัวอย่างที่ 3.21 นี้นะคะเป็นการใช้รอกเพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนที่ในแนวราบนะคะ ต่อมานะคะ 2.3 นะคะการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะคะ รอกทำให้เกิดการเคลื่อนที่ตามเส้น รอบวงกลมนะคะเช่นเครื่องซักผ้าใช้ในการ ใช้งานของรอกควบคู่กับมอเตอร์เพื่อทำให้ถังนั้นหมุนซักผ้าได้นะคะตามรูป 3.22 นะคะก็คือการใช้งานเพื่อทำให้เกิดการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะคะ ต่อมานะคะ 2.4 นะคะการ เปลี่ยนการเคลื่อนที่การหมุนเป็นแนวเส้นตรงนะคะเช่นการใช้รอกม้วนสายวัดเข้าไปเก็บในตลับนะคะการม้วนสายเบ็ดตกปลาโดยใช้การหมุนนะคะจากรูปนะคะ 3.23 นะคะคือการใช้งานรอกนะคะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่การหมุนเป็นแนวเส้นตรงนะคะก็คือใช้ในงานในการตกปลานั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะรอกเป็นอุปกรณ์สำคัญชนิดหนึ่งนะคะช่วยทำให้สิ่งของเครื่องใช้นะคะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะการนำรอกไปช่วยในการผ่อนแรงของมนุษย์นะคะและยังมีสิ่งของอื่นๆเครื่องใช้อีกหลายอย่างนะคะที่ใช้กลไกของรอกอำนวยความสะดวกในการทำงานในลักษณะต่างๆกันนะคะเช่น ลิฟต์ใช้รอกในการเคลื่อนที่ขึ้นลงสลับไปมานะคะ สะพานลำเลียงกระเป๋าในสนามบินนะคะ ใช้รอกเป็นกลไกในการหมุนเวียนสะพานนะคะ กระเช้าไฟฟ้าใช้รอกในการเคลื่อนที่นะคะ ต่อมานะคะลูกเบี้ยวนะคะ ลูกเบี้ยวเป็นกลไกที่ใช้ในการ ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ตามทิศทางที่กำหนดนะคะ กลไกของลูกเบี้ยวนะคะ ประกอบไปด้วย 3 ส่วนที่สำคัญนะคะ ได้แก่ 1. ลูกเบี้ยวนะคะ 2. ตัวตามและ 3. เพลานะคะ ลูกเบี้ยวมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานนะคะ ลูกเบี้ยวที่นิยมนำมาใช้งานทั่วไปนะคะ ได้แก่ลูกเบี้ยวทรงกลมนะคะ ลูกเบี้ยวรูปหอยทากนะคะ และลูกเบี้ยวรูปไข่นะคะ ซึ่งแต่ละรูปนะคะจะมีลักษณะการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันนะคะ จากรูปนะคะนักเรียนจะสังเกตนะคะ อันนี้รูปเบี้ยวที่เป็นวงกลมนะคะ อันนี้รูปเบี้ยวที่เป็นรูปหอยทากนะคะ อันนี้รูปลูกเบี้ยวนะคะ รูปไข่นะคะ หน้าที่การทำงานของลูกเบี้ยวนะคะ การเคลื่อนที่ขึ้นและลงในแนวดิ่งนะคะ ลูกเบี้ยวนะคะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ในลักษณะขึ้นและลงในแนวตั้งฉากกับพื้นนะคะ ส่วนใหญ่นักเรียนจะพบเห็นการเคลื่อนที่ของลูกเบี้ยวนะคะ รูปวงกลม ลูกเบี้ยวรูปหอยทากนะคะ และลูกเบี้ยวรูปไข่นะคะ ในของเล่นชนิดต่างๆ ซึ่งสามารถอธิบายได้ดังต่อไปนี้นะคะ ลูกเบี้ยวชนิดวงกลมนะคะ นักเรียนลูกเบี้ยวชนิดวงกลมนี้นะคะ มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ จะหมุนหรือจะหมุนเพลานะจะหมุนหรือเพลาจะไม่อยู่ในตำแหน่งตรงกลางของวงกลมนะคะ แต่จะค่อนข้างไปในทางใดทางหนึ่งนะคะ ติดขอบของเส้นรอบนะคะ เรามักพบการใช้งานลูกเบี้ยววงกลมในของเล่นเด็กนะคะ ตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะตัวอย่างของการใช้ลูกเบี้ยวแบบวงกลมนะคะ ในของเล่นเด็กนะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของลูกเบี้ยววงกลมนะคะ ในลักษณะ ในของเล่นเด็กข้างต้นนะคะ เป็นการเคลื่อนที่ในแนวขึ้นลงนะคะ ที่สม่ำเสมอคล้ายกับคลื่นน้ำนะคะ ดังภาพต่อไปนี้นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าแกนกลางนั้นจะอยู่ติดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จะไม่อยู่ตรงกลางนะคะฉะนั้นเมื่อแกนหมุนนะคะ ก็จะทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของลูกเบี้ยวแบบวงกลมนะคะ ต่อมานะคะลูกเบี้ยวนะคะ แบบรูปหอยทากนะคะ รูปเบี้ยวรูปหอยทากนี้นะคะ มีลักษณะคล้ายหอยทากนะคะ มีจุดหมุนหรือเพลาอยู่กึ่งกลางนะคะ ส่วนใหญ่นะคะมักจะนำรูป นักจะบำลูกเบี้ยวรูปหอยทากนะคะ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นนะคะ ในการใช้งานนะคะ นิยมใช้รูปเบี้ยวรูปหอยทากมากกว่า กันนะคะ หลายอันนะคะ เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ขึ้นลงสลับกันนะคะ ดังรูปที่ 3.27 นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ รูปที่ 3.27 นะคะ ตัวอย่างของการใช้ลูกเบี้ยวแบบรูปหอยทากนะคะ เราจะไม่ใช้ตัวเดียวนะคะ เราจะใช้ ลูกเบี้ยวร่วมกันลักษณะมีหลายตัวนะคะ การเคลื่อนที่ของรูปเบี้ยวแบบหอยทากนะคะ เป็นการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะคะ คล้ายกับฟันปลานะคะ เพื่อเริ่มหมุนลูกเบี้ยวนะคะ ตามจะค่อยๆเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ1รอบนะคะ ก็ตามตัวตามก็จะอยู่ในตำแหน่งสูงขึ้นที่สุดนะคะ เมื่อหมุนต่อไปอีกนะคะ ตัวตามก็จะตกมาในตำแหน่งที่ต่ำสุด และก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของรูปเบี้ยวนะคะ รูปหอยทากนะคะ หากอธิบายนะคะ จะอธิบายได้ดังแผนภาพดังนี้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของรูปเบี้ยวแบบรูปหอยทากนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ มันจะมีการหมุนขึ้นหมุนลงนะคะ ฉะนั้น เส้นแนวเส้นในแต่ละแนวในการเคลื่อนที่ก็จะมีการ ไหลขึ้นและก็ไหลลงนะคะ ต่อมานะคะ รูปเบี้ยวชนิดสุดท้ายนะคะ รูปเบี้ยว ลูกเบี้ยวแบบรูปไข่นะคะ ลูกเบี้ยวรูปไข่นี้นะคะ มีลักษณะเป็นวงรีนะคะ คล้ายหยดน้ำนะคะ จะมี จุดหมุนนะคะ หรือเพลาอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของส่วนที่กว้างที่สุดนะคะ ตัวอย่างของเล่นนะคะ ที่มีกลไกของลูกเบี้ยวรูปไข่นะคะ ดังรูปที่ 3.29 นะคะ อันนี้คือรูปเบี้ยวแบบรูปไข่นะคะ ตัวอย่างที่ 3.29 นะคะ ตัวอย่างของลูกเล่นนะคะ ที่เป็นลักษณะของรูปไข่นะคะ การเคลื่อนที่ของรูปเบี้ยว ของลูกเบี้ยวนะคะ รูปไข่นะคะ เป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่ขึ้นและลงอย่างสม่ำเสมอนะคะ คล้ายกับการเคลื่อนที่ของรูปเบี้ยวแบบรูปวงกลมนะคะ แต่จะต่างกันตรงที่ในลักษณะของการเคลื่อนที่ลงนะคะตามตัวลูกเบี้ยวนะคะ รูปไข่นะคะ จะอยู่ด้านล่างนานกว่านะคะ ดังภาพด้านล่างนะคะ รูปที่ 3.30 นะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่ของรูปเบี้ยวแบบรูปไข่นะคะ แนวนี้นะคะ จะมีลักษณะกว้างกว่าเห็นไหมคะ นอกจากนี้นะคะ ลูกเบี้ยวที่พบในของเล่นเด็กแล้วนะคะ ยังมีการกลไกนำลูกเบี้ยวมาใช้ในงานลักษณะต่างๆ อื่น ๆ อีกนะคะ เช่น กลไกของเครื่องยนต์ต่างๆ เช่น รถยนต์นะคะ รถไถนา เรือยนต์นะคะ กลไกของสลักประตูนะคะ กลไกของม้าหมุนเป็นต้นนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 3.21 นะคะ ตัวอย่างในการใช้ลูกเบี้ยวในลักษณะอื่น ๆนะคะ อันนี้ก็คือลูกเพลาของลูกเบี้ยวนะคะ ที่ชี้มาตรงนี้นะคะ ส่วนลูกเบี้ยวของเราจะอยู่ในลักษณะตรงนี้นะคะ ลูกเบี้ยวนะคะ จะติดอยู่กับเพลาหมุนของเครื่องยนต์นะคะ เราเรียกว่าเพลาลูกเบี้ยวนะคะ มีหน้าที่ในการเปิดปิดวาล์วของเครื่องยนต์นะคะ หรือลูกเบี้ยวนะคะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของกลไกสลักประตูนะคะ อันนี้นะคะ กลไกสลักประตูนะคะ ประตูที่เราไขเข้าไปนะคะ ม้าหมุนในลูกเบี้ยวนะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกในการทำงานเช่นกันนะคะ นักเรียนจะเห็นม้าหมุนนะคะ จะเห็นได้ว่าลูกเบี้ยวนั้นเป็นอุปกรณ์สำคัญชนิดหนึ่งนะคะ เป็นกลไกที่ควบคุมการทำงานการ ควบคุมของเล่นและสิ่งของเครื่องใช้ให้มีประสิทธิภาพในการทำงานที่แตกต่างกันนะคะ โดยเฉพาะการนำลูกเบี้ยวไปเป็นกลไกควบคุมการเคลื่อนที่ของเครื่องเล่นนะคะ และของเล่นชนิดต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมนำลูกเบี้ยวไปสร้างของเล่นนะคะ เป็นกลไกในการเคลื่อนที่แบบขึ้นลงนะคะ และของเล่นในแต่ละชนิดก็มีลักษณะการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกันไปตาม รูปแบบของลูกเบี้ยวนะคะ ดังนั้นนะคะในการเลือกรูปแบบของลูกเบี้ยวมาสร้างของเล่นนะคะ ควรคำนึงถึงลักษณะการเคลื่อนที่นะคะ ของลูกเบี้ยวให้ตรงกับรูปแบบของเล่นที่ต้องการสร้างนะคะ รอกเฟืองและลูกเบี้ยวนะคะ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่เกี่ยวกับกลไกและการควบคุมที่ใช้ในส่วนของการประกอบในการสร้างสิ่งของเครื่องใช้นะคะ และในการใช้ในการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ของมนุษย์นะคะ ให้มีความสะดวกรวดเร็วนะคะ และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ แตกต่าง อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ต่างก็มีหน้าที่นะคะ และประโยชน์ในการใช้สอยที่แตกต่างกันนะคะ เช่น เฟืองใช้ในการควบคุมความเร็ว แรง หรือเปลี่ยนทิศทางในการเคลื่อนที่นะคะ